เจริญไชย CRC สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กับพวกเราและโครงการดีๆ CRC Culture To Gift นะคะ วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่บ้านรัตนะ ตำบลบุฤาษี อำเภอเมืองสุรินทร์ค่ะ วันนี้เราจะพามาดูวิถีเกษตรอินทรีย์ค่ะ เดี๋ยวตามกันไปดูเลยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ออฟนะคะ ซี อี โอ จากเจริญไชยคลังเหล็กค่ะ
แชมป์ครับ ซี อี โอ จากเจริญไชยคลังเหล็กครับ
ใช่ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ทุกๆคนก็จะเห็นว่าบรรยากาศเราเปลี่ยนไปเนาะ ทุกทีเราก็จะพาไปชมโรงเหล็กไปชมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เหล็กต่างๆ แต่วันนี้เรามาอยู่ที่ทุ่งนาในจังหวัดสุรินทร์ของเรานี่เองล่ะค่ะ
อ้าวแล้วทุ่งนาที่ไหนล่ะคุณออฟ
ที่นี่นะคะเรามาที่บ้านรัตนะนะคะ ตำบลบุรือศรี จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะจะเป็นชุมชนที่เขาทำเกี่ยวกับเรื่องข้าว เกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์โดยเฉพาะเลย ซึ่งผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยนะคะ ที่เกี่ยวกับข้าวเนี่ยก็มีความเป็นขึ้นชื่อเป็นของดีของดังประจำจังหวัดสุรินทร์เราเลย ซึ่งวันนี้ที่เรามาเนี่ยเพราะอะไรรู้เปล่าคุณแชมป์
เพราะอะไรกันน่ะเราจะมาเกี่ยวข้าวเหรอ
ใช่ จุดหนึ่งเราก็จะมาเกี่ยวข้าวนะคะ แล้วเราก็อยากจะนำสินค้าดีๆ ของขึ้นชื่อของจังหวัดสุรินทร์เนี่ยค่ะ ส่งต่อเป็นของขวัญเป็นความสุขที่เราจะส่งมอบให้กับลูกค้า CRC Steel ของเราในแคมเปญ Culture to Give นี้ค่ะ
ก็วันนี้นะครับเรามาในคอนเซปต์ Culture to Give สำหรับของขวัญปีใหม่ในปีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาฟังคอนเซปต์กับคุณออฟนะครับว่าคอนเซปต์ของปีนี้มันคืออะไร Culture to Give คืออะไรนะครับ
ก็สำหรับคอนเซปต์ CRC Steel Culture to Give นะคะ ที่จะส่งมอบความสุขให้กับลูกค้าสำหรับปีใหม่ปี สองห้าหกเจ็ด นี้นะคะ ซึ่งสิ่งที่เราจะส่งมอบให้เนี่ยเราจะคัดเลือกจากผลิตภัณฑ์และสินค้าในชุมชน เพราะว่าบริษัท CRC Steel ของเราเนี่ยมีความเชื่อว่าทุกๆบริษัทที่จะประสบความสำเร็จได้ จะต้องมีชุมชนเป็นผู้สนับสนุนค่ะ ดังนั้นเราจึงเลือกสินค้าที่ได้รับการใส่ใจดูแลในการผลิตทุกขั้นตอน เพื่อส่งมอบความสุขที่แท้จริงให้กับลูกค้า CRC Steel ทุกท่าน เพื่อส่งต่อความห่วงใยจากพวกเราทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงแล้วนะคะสำหรับวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรอินทรีย์ตำบลบุฤษีค่ะ และเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะคะ ว่าข้าวที่เราจะมอบให้เป็นของขวัญกับคุณลูกค้าทุกท่านเนี่ยมีกรรมวิธีในการผลิตยังไงบ้าง และเป็นอินทรีย์ยังไงบ้างกับผู้เชี่ยวชาญของเราเลยค่ะ ไปกันเลย
สวัสดีคร
เอาสวัสัดีครับเฮียสวัสดีครับ
บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญข้างในครับ
โอเคครับ
เยี่ยมชมโรงสีนะครับเฮีย
ก็เดี๋ยวขออนุญาตถอดหมวกกันนะครับ
ครับ
อ่า ก็เดี๋ยววันนี้เรามาอยู่ที่ไหนยังไง เดี๋ยวให้พี่ตู้เจ้าของของที่นี่นะครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ ครับผมครับสวัสดีครับผมนายตู้สุขนึกนะครับประธานวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์ตำบลบุรีศรีนะครับที่นี่เป็นโรงสีข้าวนะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากเจริญไชยคลังเหล็กนะครับช่วยส่งเสริมสินค้าของทางกลุ่มนะครับ
งั้นเดี๋ยวเราให้พี่ตู้นะคะ แนะนำเราเนาะว่าในกลุ่มเกษตรวิสาหกิจชุมชนตรงนี้เนี่ยทำอะไรบ้าง
ครับ
แล้วข้าวอินทรีย์เขาทำกันยังไง มันเป็นยังไง แล้วมันจะดียังไง
ช่วงนี้นะครับเราจะพาท่านมาเยี่ยมชมโรงสีนะครับและโรงปรับปรุงคุณภาพข้าวนะครับเชิญเข้าข้างในเลยครับสำหรับโรงสีที่นี่นะครับโรงสีขนาดกำลังการผลิตวันละสิบตันสิบตันนี้ไม่ถึงข้าวสารนะครับเนี่ยที่สีออกมาใช่
ข้าวสารที่ได้
อืม
ถ้าสีเป็นข้าวเปลือกวันหนึ่งก็ยี่สิบตัน
ก็คือข้าวข้าวเปลือกเข้าไปยี่สิบออกมาเป็นข้าวสารสิบตัน
ประมาณสิบตันครับหรือเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งเป็นลูกสีขนาดกำลังการผลิตสามลูกหิน
สามลูกหิน
มีหินที่หนึ่งหินที่สองหินที่สามสองตะแกรงกลมแกรงกลมตัวนี้มันสามารถคัดข้าวร้อยชั้นสองได้หรือเขาเรียกข้าว
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับตะแกรงกลมตัวนี้มันจะแยกที่สามออกไปมันจะเหลือที่หนึ่งกับ
หนึ่งกับที่สอง
ที่สองครับตรงนี้นะฮะ ข้าวเราไม่ได้จบแค่ตรงนี้ มันไปจบที่กระบวนการปรับปรุงคุณภาพข้าวอีกทีหนึ่ง
อืม
นะครับเราจะมีโรงปรับปรุงคุณภาพคุณภาพข้าวตัวนี้เราสามารถทำแบบพรีเมียมก็ได้ข้าวถ้าอย่างเราสีออกมานี่มันมีปนแดงบ้างต้องผ่านโรงปรับปรุงคุณภาพ
ก็คือเราทำที่นี่ทั้งหมดเลย
ที่นี่ทั้งหมดนะฮะเรามีโรงสีโรงปรับปรุงโรงคัดบรรจุหรือถ้าพูดไปแบบง่ายๆฮะสำหรับวิสาหกิจชุมชนของเราเรามีทั้งต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ
ครบวงจรในที่เดียว
ปลายน้ำเราถึงต่างประเทศเราไปอเมริกาแล้วเรากำลังจะไปจีนวันที่สิบเจ็ดนี้จีนจะมาสั่งซื้อกับเราไปไปจีนประมาณ หนึ่งพัน ตัน
ก็คือพูด
ครับ
ใช่ครับ
ง่ายๆว่าที่เนี่ยผลิตข้าวเกรดส่งออกเลย
ได้หมดครับเดี๋ยวจะพาเฮียลองไปดูโรงปรับปรุงคุณภาพข้าวข้าวที่ได้มาตรฐานของกระทรวงพาณิชย์กำหนด
ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
จริงๆนะครับ
โอเคค่ะ
เป็นเกรดส่งออก
เชิญครับเฮีย ใช่ใช่นะครับ
อ่าไปเราไปเลย
ครับโรงนี้เป็นโรงปรับปรุงคุณภาพข้าวนะครับข้าวที่เราสีออกมาถ้าอย่างประเภทข้าวกล้องนะฮะมันจะเห็นมีข้าวพันธุ์อื่นปนอยู่นะครับเฮียมีสีแดงเนี่ยพันธุ์ข้าวแดงอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เหมือนเราผู้บริโภคนะฮะถ้าเกิดเขาบอกเขาซื้อข้าวกล้องแต่มาซื้อไปแล้วมาเจอปนแดงอย่างนี้ไม่ได้
ไปเป็นข้าวผสม
ถ้าเป็นข้าวรวมข้าวผสมไปแล้ว
ค่ะ
สำหรับโรงปรับปรุงคุณภาพตัวนี้เราจะยิงเม็ดแดงออก
เราใช้อะไรยิงครับเลเซอร์ใช้เลเซอร์คัดข้าวเลย
เลเซอร์ยิงข้างในเลย ยิงออกเลยดีดออกใช้ลมใช้ลมเป่าดีดออกเป็นกระจกตัวนี้ดีดให้มันเป็นข้าวเฉพาะข้าวกล้องอย่างเดียว
อ่า ใช้ลมเป่าดีดออก อืม
หรือถ้าเราจะเอาแดง ดีดเหลืองออกดีดน้ำตาลออก
ออกอ๋อ
เอาไหนก็ได้ครับยิงแดงยิงได้
คือเราแล้วแต่เลือกเลยใช่
ก็คือ
ใช่แล้วจะตั้งโปรแกรมให้มันยิงได้
ไหมคะ
คือเซ็นเซอร์มันจะอ่านแล้วมันก็ใช้ลมเป่าดีดเม็ดนั้นออก
ใช่ ใช่ใช่
ข้าวชื้นวัดยังไงอ่าเรามาดูกันนะ
ครับ สุ่มเอานิดหน่อยนะครับใส่ในในถ้วย วัดความชื้นเสียบเข้าไปเขาจะบิดนะฮะ
บิดนี่คือบดมันเหรอครับ
บดบดให้มันเป็นแป้งละเอียดไว้นะ
อืม
ต่อไปพอดีตัวกดมันใช้บ่อย <laughs> ใช้ดิจิตอล เนี่ยมันก็จะค่อยๆประพริบขึ้น แล้วก็จะบอกมาเนี่ยผมบอกประมาณสิบเจ็ด
อันนี้คือ
สิบเจ็ด
คือคือเลข สิบเจ็ดจุดหกคือ
ใช่
สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์
ต้องต้องได้สิบสาม
ต้องได้สิบสามแสดงว่าก็
ความชื้นตัวนี้ต้องอยู่ได้สิบ
ก็ต้องนำไปตากใหม่
สาม ตากใหม่ครับ
อืมโอเค
โอเคเดี๋ยวก่อนที่จะมาเป็นข้าวเปลือกอย่างนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า
นี่ มาจากไหน
แล้วมันมายังไง
ครับ
นะคะ
อ่า ตอนนี้เรามาอยู่ที่นานะครับของพี่ตู้เนาะอ่าเดี๋ยวพี่ว่าอธิบายคอนเซปต์
ครับนะ โครงการที่เราทำวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์ที่นี่เราทำเกษตรอินทรีย์ทั้งตำบลนะเพราะว่าเหตุผลคือบุรีศรีเรามีป่าชุมชน
ครับ
อืม
ป่าชุมชนถึง สองพันเจ็ดร้อย ไร่เปรียบเสมือนไข่แดงนะครับไข่แดงที่อยู่ข้างในไข่ขาวอยู่ข้างนอกก็คือไข่ขาวเนี่ยก็คือเราทำนาแต่ภายใต้การทำนาแบบเกษตรอินทรีย์ถ้าเราสามารถรณรงค์ให้ปลูกข้าว ทั้งตำบลนี้ได้พื้นที่ สองหมื่น กว่าไร่นะครับภายใต้ตรงนี้รัฐเองส่งเสริมหรือมีภาคเอกชนเข้ามาช่วยส่งเสริมตรงนี้สามารถทำให้มันเกิดโมเดลขึ้นมาว่าหนึ่งตำบลหนึ่งเกษตรอินทรีย์ภายใต้ การทำเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับกลุ่มเกษตรกรนะครับเพราะว่าตลาดเราสามารถส่งออกได้ทั้งในประเทศและต่างประเทศต่างประเทศนี่เราไปได้ถึงอเมริกาครับ
ยากไหมครับชาวบ้านที่อยากจะมาเปลี่ยนจากเกษตรเคมีอ่า
เป็น
ครับ
ที่เคยใช้เคมีอยากมาเป็นอินทรีย์เนี่ย
อ่ะ
ครับ
ใช้เวลานานไหม
เราใช้ระยะเวลาปรับเปลี่ยนสองปี
สองปีสองปีห้ามปลูกเลยเลย
สองปีปลูกข้าวได้แต่ห้ามใช้เคมี
อืมแต่ห้ามใช้เคมีก็คือเหมือนปรับปรุงสภาพก่อน
มือห้ามใช้เคมียาฆ่าแมลงฮอร์โมนบางชนิดที่เป็นสารสังเคราะห์จากเคมีอันนี้คือห้ามใช้มีข้อกำหนดมีข้อสอบ
ข้อกำหนดอ่า
ทำด้วยจริงๆ
โอ
ต้อง
แล้ว
้
ปลูกข้าวต้องสอบ
มีข้อสอบ
ต้องมี
ด้วย
ด้วยนะ
มีข้อสอบมาเข้าใจคำว่าอินทรีย์ขนาดไหน
ไม่ใช่ฟังแต่เขามา
ใช่ใช่ไหมตอนนี้ต้องทำตามระเบียบและข้อกำหนด
อ่า แล้วมาตรฐานแต่ละอันเนี่ยตั้งแต่อะไรนะครับไทย
ของไทยของยู
ของยุโรป
เอส
ครับ
ของ ยู เอส เอ ของอเมริกาเนี่ยต่างกันไหมแล้วกว่าจะได้อันไหนคืออันสูงสุดที่เขาพี่ตู้คิดว่ามัน
ครับ คือทางกลุ่มเราเองเนี่ยเรามีโรงสีโรงปรับปรุงและเราทำส่งออกอยู่แล้วเรารับซื้อจากชาวบ้านสามมาตรฐานคือ Organic Thailand
ครับ
Organic Thailand เราซื้ออยู่ หนึ่งหมื่นหกพัน หรือกิโลละสิบหกบาทเป็นข้าวแห้งความชื้นไม่เกิน สิบสี่เปอร์เซ็นต์
สิบสี่เปอร์เซ็นต์
ใช่อันนี้เราซื้อ หนึ่งหมื่นหกพัน Organic Thailand ถ้า อี ยู เราซื้ออยู่ หนึ่งหมื่นแปดพันอี
อืม
ยู เนี่ยใช้ระยะปรับเปลี่ยนอยู่สามปี
สามปี
ค่ะ
สามปีถ้า ยู เอส อี เอ เราระยะปรับเปลี่ยนอยู่สี่ปี
สี่ปี
อืม
แต่ถ้าทุกคนได้ อี ยู เรารับซื้ออยู่ สองหมื่น
สองหมื่นเลย
สองหมื่นเลย
สองหมื่น ต่อตันโลละยี่สิบบาท
แล้วที่บอกว่าแต่ละปีแต่ละปีอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ตอนนั้นคือห้ามปลูกข้าวเลยหรือเปล่าคะหรือว่าปลูกได้
ปลูกข้าวได้ครับปลูกได้แต่ห้ามใช้เคมี
ปลูกได้เหมือนเดิมก็คือ
โอ้ห้ามใช้เคมี
ห้ามใช้เคมี
คือเรามีเรามีหลายระดับเนาะเหมือนพี่ตู้บอกว่าปหนึ่งปสองปสาม
ใช่ฮะ
อ่า
ค่ะ
อ่า
ใช่ฮะ
แล้วถ้าเกิดว่าปลูกปีแรกก็ส่ง เป็นปลอดสารก่อนใช่ไหม
อ่ะ
ปีแรกปลอดสารฮะระยะปรับเปลี่ยน
อ่าแล้วต่อ ต่อมาก็เป็นของมาตรฐานไทย
ไทย Organic Thailand ของกรมการข้าว
Organic Thailand
แล้วก็ค่อยมาอี
แล้วก็ค่อยเป็นอี
ยู
ยู
อ่าแล้วก็
ค่ะ
ยู เอส ดี เอ
ซึ่งราคาก็แพงขึ้นไปตามกัน
ใช่ แตกต่างกันไปแพงขึ้นไปตามลำดับ
แต่เห็นบอกปีหน้าจะมีมาตรฐานใหม่คือจากประเทศจีน
จีน ใช่
โอ้
อันไหนยากกว่ากันครับ
จริงๆข้อกำหนดไม่ได้ต่างกันนะฮะคือข้อห้ามเหมือนกันเลย
ก็ห้ามเหมือนกัน
เหมือนกันเลยว่าห้ามแบบนี้แบบนี้ นะครับเพียงแค่ว่าแต่ละประเทศเองก็อยากจะยกระดับมาตรฐานของตัวเองขึ้น
อืมก็คือตั้งเกณฑ์ของตัวเอง
ใช่ตั้งเกณฑ์ของตัวเองอย่างจีนจริงๆเราไปอเมริกาได้แล้วทำไมจะไปจีนไม่ได้
จีนไม่ได้อืม
แต่จีนบอกเฮ้ยถ้าคุณจะเข้าจีนก็ขอของฉันด้วยสิ
ต้องใช้ของฉัน อ่า
ก็ต้องมีมาตรฐานของชาติ
ไปแบรนด์ไชน่าของฉันหน่อย
ก็เหมือนของ CRC นะ ซี อาร์ซี
อ่า
ก็มีมาตรฐานมอกของไทยใช่ไหม
อ่
อ่า
อ่า
า
เอ เอส ที เอ็ม
อ่า
อ่าแล้วก็มีมาตรฐานอังกฤษมาตรฐานเยอรมันอ่าเหล็กเราเองก็มีมาตรฐานเหมือนกัน
ใช่ <coughs> ใช่
ใช่
อ่า
ทั้งเหล็กทั้งข้าวไปด้วยกันได้ค่ะ
ครับ ครับ
ก็ขอขอบคุณพี่ตู้นะครับที่วันนี้ให้ความรู้พวกเราชาว CRC Steel นะครับ
ครับครับเนี่ย ครับ ครับ
ก็ขอบคุณมากๆนะครับพี่ตู้ที่พาพวกเราไปทุกที่เลยนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับยินดีครับยินดี
ตั้งแต่โรงสีทุ่งนา
ครับ
โรงคัดคุณภาพข้าวนะครับต้องขอบคุณพี่ตู้จริงๆนะครับ
ครับครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆจากเราชาว CRC นะครับ
ครับ
ค่ะ แล้ววันนี้เราก็ได้ความรู้มากมายเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์กันเลยนะคะ
ค่ะ เราก็ฝากติดตามโครงการดีๆนะคะ ว่าคลิปถัดไปเราจะพาไปที่ไหนกันบ้างสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องให้พวกเราด้วยนะคะ